ก็ถ้าใครที่ไปงาน Asia Pacific Rail เนี่ย ก็สามารถไปเจอกับพี่นัทได้ที่บูธ CRRC นะฮะ บริษัท CRRC ก็เป็นบริษัทผู้ผลิตรถจักร QSY แล้วก็ CSR ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะทุกคน ก็เป็นบริษัทจากประเทศจีนนะฮะ อยู่ที่เมืองชิชูเยี่ยนนะครับ ถ้าเกิดผมออกสำเนียงผิดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังแกะอยู่นะฮะ คุณย่ามาช่วยแกะให้นะฮะ โอ้โห ก็มีเกียรติบัตรให้ด้วยนะฮะ สวยงามมากเลยนะฮะ
นี่รถไฟเลย
แล้วก็เป็นจิ๊กซอว์รถไฟนะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นรถไฟที่ผลิตจากโรงงาน CRRC ชิชูเยี่ยนนะ ก็รถจักรรุ่นนี้นะฮะ ถ้าใครได้ดูเพจเรียวแฟนนะฮะ ก็จะเป็นรถจักรที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นรถจักรที่เป็นพี่น้องกับรถจักร QSY บ้านเรานะฮะ แต่ว่าที่นั่งของพขรเนี่ยจะอยู่คนละฝั่ง ถ้าเป็นรถจักร QSY นะฮะพขรจะนั่งฝั่งนี้ ช่างเครื่องจะนั่งฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถจักรรุ่นนี้เนี่ยพขรจะนั่งฝั่งนี้นะครับ แล้วช่างเครื่องก็จะนั่งฝั่งนี้นะฮะ ถือว่าอลังการมากนะครับ ขอขอบคุณพี่นัทเพจเรียวแฟน แล้วก็บริษัท CRRC มาณโอกาสนี้ด้วยนะฮะ จากประเทศจีนนะครับ ที่มอบโอกาสนี้ ที่มอบโอกาสดีๆให้กับผมนะฮะ นี่นะฮะ พร้อมกับเกียรติบัตรสวยๆเลยนะฮะ ดูแล้วน่าจะหลายชิ้นพอสมควรนะฮะ ก็เป็นจิ๊กซอว์ที่เขาบอกว่าน่าจะมีทั้งหมด 300 ชิ้นนะฮะ งานนี้คงอีกยาวไกลนะทุกคน ก็ต้องสู้ๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสร้างสมาธิไปด้วยเนาะ ก็ถ้าต่อเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาเยอะสักนิดนึงนะฮะ บางครั้งก็อาจจะใช้เวลา 3-5 วันเลยนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าได้ฝึกสมาธิด้วยนะ ทุกคนได้จดจ่อกับสิ่งที่ทำนานๆนะครับ ก็สำหรับวิธีเคล็ดลับในการต่อง่ายๆนะฮะ ก็ดูในส่วนที่เป็นตัวหนังสือก่อนนะฮะ